ไม้ด้วยดอกกงจักรนะครับนะ
ไสไม้ด้วยดอกกงจักร
วิธีทำก็ นะอยู่ที่ว่าเราอย่าเลือกมุมมันเอาจับกับเราเตอร์ฝั่งนี้ เอาปลายไปนู้น
ยก สายไม้
อ๋อ
เอาแต่สาย
ทีนี้เราอาจจะ มือใหม่อาจจะกินนิดๆนะเอาลดลงครึ่งหนึ่ง ลดลงครึ่งหนึ่ง
ทำยังไง <laughs>
ยกขึ้นมาก่อนนะฮะยกขึ้นมาตั้งใหม่นะ
ครึ่งเดียว
อ้าวปั๊บลดลง
ยังไงนะ
หมุนอย่างเดียวดูนะ พอเห็นไหม
นิดนึงนิดนึง
พอละ เนี่ย สมมติเราจะเรา กัดออกไปประมาณ4 มิล
ครับ
ก็ดูจากไม้ตัวเนี้ย เราต้องการด้านนี้ให้มันเรียบ
ครับ
อืม
นะครับเราก็จะใช้ดอกกงจักรเป็นตัวกัด นะก็คือวางรั้วเข้าไป ยึดหน่อยยึดหน่อย คุณจะวางงี้ก็ได้นะ
โอ้ก็วางนะ
ยึด
ไม้จะตัดแล้ว
เอาไม่ให้ตัดเหรอ วางให้เห็นหน้าอย่างเงี้ย
<laughs>
เอานี้ได้ไหมครับ นะ
นี่ได้ไหม
ไม่ได้ไม้ต้องเป็นไม้ตำยาวโอเคมาวางไว้ใกล้ๆเลย
เกือบไปแล้ว
<laughs>
เกือบไปแล้ว
พอ
เอาเลยใช่ไหมครับ
เวลาเราเริ่มกัดเราต้องมีขอบให้มัน อย่าไปชิด
โอ
นะเพื่อ
้
ปรับให้มันเรียบเท่ากันดูนะ เปิดเครื่อง เปิดเครื่องแล้ว
เสียบ
เดี๋ยวนะ
เสียบปลั๊ก
เดี๋ยวนะอันปลั๊กอยู่ทางนู้น
พิษเอียงซ้ายหน่อยพิษเอียงซ้ายหน่อยพิษ
เนี่ยวิ่งเข้าไปเงี้ย นะเข้าไปธรรมดา
โอ้น่าหายเยอะแล้ว
ปิดเครื่องปิดเครื่อง
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยยังถือว่าไม่ดีเพราะมันกินริมหาย จริงๆริมจะต้องไม่หายนะครับนะ เพราะว่ามันทำให้เรียบไม่เท่ากันเอาดูชิ้นแรกก่อนขยับรั้วเรื่อย
ขยับอยู่อ๋อ
ขยับรั้วไป คุณจะเสียเวลาขยับรั้วหน่อยนึงนะ บางที โอ้ย ลงไปลงไปไปออกไปสองตัวโอ้โห
เดียวพอ ไม่เอาออกตัวเดียว
ตัวเดียวเอาลงมา เราก็เปิดรั้วไป
ทีละนิด
เราดูว่าเราเปิดเท่าไหร่ดอกมันฟ้างตั้งเท่าไหร่ นิ้วหนึ่งนิ้วกว่าแล้วขยับไป
อ๋อไปได้ ได้
40พอแล้ว ดูเที่ยวสองเปิดเครื่อง
กินตามดอกไปเรื่อย
ไปเข้าไปเงี้ย
ๆจนกว่าจะเรียบใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ เห็นไหมติดเครื่อง
ขยับรั้วอีก
เราขยับรั้วเรื่อยๆถูกต้องขยับไปจนมันเรียบ
ครับจนหน้าเรียบ
ถ้าเรากลัวผิดพลาดก็กลับข้างมัน
อืม
เห็นไหม
ครับครับจะได้ไม่ต้องขยับน้อยหน่อย
ลองเนี่ยเราลองหนุ่มลอง
ผมครับ
ลองดูเห็นธรรมดา
เดี๋ยวให้ ลองดู
ติดเครื่องติดเครื่อง
ระวังมือนะระวังมือนะเครื่อง อ๋อ
ไล่ไปไล่มาอย่างนี้ก็ได้
อ๋อตะกี้เราไม่ได้ทำตรงริมมาโอเคมันก็เลยมาเริ่ม
ให้มันมีบ่าริมอยู่เนี่ยไว้สำหรับรอง สุดท้ายเราถึงมากัดริม
งั้นมันจะกระดกใช่ไหมอาจารย์
ใช่มันจะกระดก
อ๋อ
สี่
เอาตรงกลางก่อน
ทีนี้ลองกัดจากนี้ไปอีกต่อไปอีก เปิดรั้วไปอีกเอาด้านนี้เข้านะ ตอนนี้ไว้เท่าไหร่40 มิลถูกไหมอี
เติมไปอีก
ก
อ้าวน้องลุยต่อ
แสดงว่าพื้นที่โต๊ะนี่ต้องหมุน
แล้วไม้นี่ต้องยาว
ต้องใหญ่นะไม้คุณจะใหญ่กว่านี้นะ
ไม้นี่ต้องยาวด้วย
โต๊ะคุณจะ
ผมมันจะหมุนเป็นวงกลมไปเลย
อืม
ระวังนิ้วตรง
ขยายไปเรื่อย
ระวังนิ้วปลายนะตอนทำอ่ะ อยู่บน ที่เปิดดันไปดันไปดันไป โอเคระวังนิ้วปลาย
นิ้วระวังนิ้วท้าย
กลับด้านเลยต้องหยุดกลับด้านเลย
กลับด้านกลับด้านกลับด้าน
ไม่ใช่
เมื่อกี้นิ้วท้ายระวังนะ
ระวังอยู่บนไม้ไว้
อืม
โอเคเอาปิดเครื่องดูนะ เราอีกเที่ยวเดียวก็
ได้ละ
ได้ละ คราวนี้ถ้าคุณมีไม้กระดานเก่าๆเป็นแผ่น นะเราทำซองให้ดี นะก็เข็นไปธรรมดาเงี้ย กดหลังไว้เอาไม้ล็อกหลังไว้ก็ป้อนไปธรรมดาคนเดียวก็ทำงานได้ พอไปสุดกลับข้างไป
ก็เลื่อน
เลื่อนความละเอียดของมันจะดีกว่ากบใส่ไม้
อืม
เพราะมันปรับความสูงต่ำได้
อืม
ไม้ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเท่ากันยึดถือบ่าไว้
อืม
สุดท้ายเรามากินอะไร กินบ่าออก
กินบา
ก็จะออกมาเท่ากันหมด นี่คือไม้
ค่อยไปทีละนิด
เขาเรียกสาย
อืม
ไม้ด้วยดอกกงจักรคุณอย่าลืมนะไม้หน้า10เนี่ย นะ ไม้หน้า10เนี่ยถ้าคุณใช้กบไฟฟ้าสายโอกาสที่จะตรงน้อยไหม
อืม
น้อยนะยังไงก็แหว่งเว้านะครับ นะแต่พื้นตัวนี้อย่างที่อาจารย์บอกนะ
ได้ระดับ
ให้มันหน้ากว้างหน่อยเพราะพื้นมันได้ระดับอยู่แล้วมันเรียบอยู่แล้ว ดอกเราเตอร์มันถูกออกแบบมาคมอยู่แล้ว นะครับเอาลองขยับอีกทีหนึ่ง ตัวนี้มายึดนี่นะ
ขยับหัวนู้น
ยึดนู่นมา
อยากครับเมื่อตอนแรกทำไมมันกินขอบมันชิดไปเหรอครับกำแพง
ไม่ใช่คือดูเดี๋ยวอีก เอาถอดออกเลยถอดออกเลย ตั้งนี้เลย
อืม
ได้ไหม
อืมเต็มเต็มนะ
มันจะกินใน
แสดงว่าช่วงแรกต้องเว้น
เราบ้างเดี๋ยวเราบ้างหยุดถ่ายเดี๋ยวเรา
แสดงช่วงแรกต้องเว้นตรงนี้ก่อนนะอาจารย์เพื่อให้เป็นตัวตั้ง
ลองตีใช่ใช่
แสดงว่าลองดูหน่อยสิกดสวิตช์
การหลบนะฮะ
กดสวิตช์กดสวิตช์
แล้วใครจะถามอ่ะ
ลองนิ้วนะนิ้วหายนะนิ้วหาย
นิ้วอย่าล้ำนะ
โอ้โหเนียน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 
นิ้วตรง
ลองนิ้ว
ทำไมเขาเยอะ
นิดนึงนิดนึง อะไรไหน
ยาก
ให้ดูดูฝีมือ
อีกด้วยไหนดูสิ
เนี่ยดูมาดูนี่ดีแล้วอย่างเงี้ย
นิดนึง
ถ้าเราเจอปัญหาเงี้ยก็ไม่ยาก นะดูนะครับ เราก็เอาตรงนี้เข้าให้ ห่างจากรั้วมาหน่อย หรือขยับรั้วเข้ามา
อืม
ส่วนไหนที่มันยังเหลือก็ขยับรั้วเข้ามากิน ไม้จะถูกกินออกไป นะครับตอนนี้เราตั้งห่างไปถูกไหม รั้วเราห่างไป
ก็ต้องประมาณเอาใช้ประมาณเอา
ใช่เนี่ยอย่างนี้คุณถ้าคุณจะกัดอีกทีก็ไปวางเอาก็ได้เนี่ย วางให้ตรงนี้ตรงอะไร ดอกโรเตอร์มันกัดตรงนี้ออกไป
อืมไม่ต้องคิด
อีกทีก็มาตรงอันนี้ ไม่ต้องขยับรั้วเลยนะ
อืม
ถอยหน้า ดันไม่เฉย
มันหลายๆรอบก็ไม่เป็นไร
อาจารย์แต่คำถามคือ
อืม
รอบแรกอันเดียวตรง
ส่วนที่เกินมันจะถูกกินหมดเท่ากับดอกโรเตอร์
ต้องมีบาร์
มาเชิญ
แป๊บนึงเนี่ยเอา
ที่รั้วไว้เปิดเครื่อง เครื่องดูนะ มาไหนดูนี่ก็ได้เห็น เราเห็นมีบ่าเหลือเท่ากันถูกไหม ฝั่งนู้นก็มีฝั่งนี้ก็มีใช่ไหม
ตรงนี้มันหายไปบ้างอาจารย์
ก็ยังมีนี่ไง
เอามี
นี่ถือมีนี่ไงถูกไหม ทีนี้เราก็ขยับ หนึ่งครั้ง ขยับอีกครั้งครึ่งก็จบแล้วในแผ่นนี้ ถูกไหม เดี๋ยวเราขยับดู ขยับไปถ้าเราดอกเราเตอร์กัน40 มิล ขยับเป็นเส้นตรงดีกว่าเส้นตรงดีกว่า หรือถ้าเรามีไม้เก่าๆหลายๆแผ่นคุณก็ทำทีเดียวได้เลย พร้อมกัน ขยับทีเดียวก็ไปพร้อมกัน นุ่มไหมเสียงนุ่มไหม
อืม อืม <laughs> มากมากไปนิดนึงนะ
ไม่เป็นไร
อืม
นิดหนึ่งก็ยับ
โปร
อืม
เห็นไหม อีกเที่ยวนึงก็จบแล้วนะนี่เสียจังหวะไปนิดนึงนะไม่เป็นไร เพราะบ่าตัวนี้ต้องตั้งอยู่บนไม้ตลอดนะ อย่างเนี้ยถือว่าดีมีตัวให้ตั้งอีก
อืม
ใช่ไหม
มองเห็น
ไม่ต้องกลัวมันจะเกิน
มันมองเห็น
เดี๋ยวตัวนี้มันจะยันอะไรไม้อยู่เราตั้งอีกทีนึงก็จะจบแล้ว
แล้วพวกอันนี้ค่อยมาลบสุดท้าย
ใช่ ลองตั้งอีกทีนึง
เฮ้ย
เอาเปล่ากำลังวัด
อ๋อ
ดูว่ามัน
ไม่จะทำให้มันกลมอ๋อโอเคโอเคจะทำ
ใช่
เรียบร้อย ปึ๊บ
นิดเดียว
เดียวโอ้โห
อย่างไอ้ตัวเนี้ยเราก็แค่ วิ่งไปเปิดรูนิดนึงขยับมันก็ออกหมดแล้วนะ
อ๋อทีเดียวเลย
เช่นเนี่ยนะ มาดูเนี่ย
คล้ายๆ freehand
วาง freehand แล้วเนี่ย
คล้ายๆ freehand
ใช่ป่ะก็ไปธรรมดาเงี้ยมันก็จะกินออกไป นะครับลองเปิดเครื่องนิดนึง
มัน
น้องเปิดก่อนกดเปิด
เปิดเครื่อง อย่างเงี้ยเข้าไป freehand ใช่ไหม เห็นไหม
อ๋อ
แรก
เครื่อง
อืม
อ่า
freehand แล้ว
มันก็จะหายไป
มันก็ freehand
เพราะมันมีบ่าอะไรอยู่
มีบ่อกั้นอยู่
ลองอันนี้อยู่
บ่ามันทับอยู่นะสุดท้ายพอเรียบเสร็จแล้วมากินบ่า
กินบ่า
ก็ออกมาเรียบแล้ว
มีโอกาสช่วงกินบ่ายแล้วมันเอียงไหมอาจารย์
ไม่มีครับไม่มีมันก็จะเท่ากันเพราะเนื้อไม้มันหายไปเท่ากับบ่าที่เราเว้นไว้ถูก
เนี่ย
มันก็ทับลง
ไหมครับ
อ๋อ
ตามระดับ
ระดับตัวนี้มันจะวางบนอะไรไม้
ไม้
โอเคนะนี่คือ ดอกกงจักรที่ประโยชน์ของมัน มันมีประโยชน์เยอะเลยตีบ่าเดือยได้ไหมได้
ได้
ตัดไม้ได้นะครับบางทีเราไปเจอไม้ของเราเก่าๆเงี้ยอยากให้ใหม่เงี้ย ตั้งจิก
พืชเลย
ใส่เอาใช้เวลาแผ่นนึงไม่เกิน
บัวป้อมบัวหงาย
นะ โอเคเชิญที่ตัวนี้ครับเชิญที่ตัวนี้